Search an Ice Machine เราจะต้องไปกดค้นหาตู้ทำน้ำแข็งหนึ่งครั้ง Ice Machine เนี่ยส่วนมากจะหาง่ายนะคะ ตามที่ปั๊มน้ำมันอะไรแบบนี้มันก็มีแต่ว่าบางครั้งที่ปั๊มน้ำมันมันไม่มีนะคะ ก็จะแนะนำจุดหนึ่งนะคะ คือที่เมือง Believer Beach เนี่ยมันจะมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ สาม ที่ คือ หนึ่ง ที่ปั๊มน้ำมัน สอง ที่สะพาน แล้วก็ที่ร้านขายไอศกรีมค่ะ มาถึงที่เมืองแล้วนะคะ จุดแรกที่ควรจะไปก็อาจจะเป็นปั๊มน้ำมันก็ได้ แต่ว่าทรายจะมาที่สะพานไม้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีใกล้ๆกัน สอง จุดนะคะ ดูตรงที่ทรายปิงไว้ค่ะ ที่เป็นเหมือนกับเพิงอันทางขวามือค่ะ ในนี้มีโอกาสที่จะมีหนึ่งอัน แต่ถ้าส่องแล้วไม่มีให้รีบวิ่งมาที่ร้านขายไอศกรีมได้เลย เราไม่ต้องเสียเวลาเปิดกล่องนะคะ เปิดประตูนี้ไปดูด้านหลัง ถ้ามีก็จะมีแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆเปิดแค่อันเดียวก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้ามาแล้วไม่เจอใช่ไหมคะ ก็ให้วิ่งไปที่ปั๊มน้ำมัน และถ้ายังไม่เจออีกก็สามารถที่จะขับรถที่มีอยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะคะ แล้วก็ไปหาปั๊มอันถัดๆไปค่ะ